หนึ่งสองสามจัดไป
เราจะเปลี่ยนชัยบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยว
เย้
โชคดีตรงที่ว่าผมได้มาอยู่กับทุกคนได้มาช่วยทุกคนเต็มที่นะครับเสร็จโควิดเมื่อไหร่ผมต้องเดินตามหลังท่านองคมนตรีอีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นช่วงที่โควิดยังอยู่ ผมก็จะอาสาทำงานตรงนี้เต็มที่นะครับและวันนี้นะครับค่ารายได้ของผมวันนี้จากค่าวิทยากรผมขอมอบให้กับชุมชนนะครับผู้ใหญ่ครับ ครับ นะฮะ โอเคนะครับเป็นทางการเสร็จแล้วนะครับนะครับพี่น้อง ขออย่าโทษไหมนะครับ ก็นะครับ หลังจากที่เราเคลื่อนอยู่ชัยบุรีสักพักนะครับเราก็เห็นช่องทางของการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในพี่น้อง
คะ วันนี้เป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ทาง คณะวิศวกรสังคม ราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้ลงพื้นที่มาณตำบลไทรทองแห่งนี้นะคะ วันนี้นะคะขอ กล่าวกิจกรรมกำหนดการคร่าวๆชี้แจงนิดนึงนะคะ
ภูเก็ตนะครับธรรมชาติรุ่นปีละประมาณสามแสนคนขอสวิตผมเนี่ยไปทำมาตรฐานท่องเที่ยวรับนักท่องเที่ยว ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งคือพะงันเอ้ยไม่ใช่สมุยสมุยแซนด์บ็อกซ์นะครับเราทำมาตรฐานท่องเที่ยวเสร็จแล้วนะครับ อันที่สองเส้นที่สร้างก็คือชัยบุรีชัยบุรีนี่ต้องเชื่อมกับกระบี่นะครับได้สำรวจ กิจกรรมกิจกรรม
เอาเงยหน้าหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่กำลังคิดคิดอ้าวตัวเอง
นี้นะคะ บ้านโฮมเซ็ง
ตัวเองบรรยายเลย
ค่ะตอนนี้นะคะสิบอ่าเริ่มจากสิบโมงเช้านะคะ
อืม
เราไปรับนักท่องเที่ยวที่อำเภอชัยบุรีก่อนนะคะ
ใช่
แล้วก็พานักท่องเที่ยวมาไหว้พระกันก่อนเลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ที่อ่าวัดถ้ำหอม
ค่ะ เรียกว่า
ไปชมพระ อ่าพระพุทธรูปบนยอดเขาวัดถ้ำหอมนะคะ
จ้ะ กิจกรรมนะคะที่เราจัดขึ้น
ค่ะ แล้วก็ลงจากวัดลงมาชมถ้ำ
ใช่ไหม อือฮึ
ที่เป็นลือกันว่ามันเป็นถ้ำหอมอะค่ะ
โอเคจ้ะ โอเค จ้ะ นะคะ เราเริ่มเริ่มสร้างกิจกรรม เรียกว่าจัดเป็นทริปทัวร์ขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะ วิศวกรร่วมกับกลุ่มชาวบ้านเริ่ม จัดกิจกรรมค่ะ ค่ะ อืม ก็
ป้าไม่ได้อยู่ใช่ไหม น่าจะมามาจากบ้าน ไว้ที่ไหนนะ
หว่านต้นอะไรคะอาจารย์
อันนี้จะเป็นเมล็ดต้นปอเทืองนะคะเราจะมาปลูกต้นปอเทืองกันปรับพื้นที่นะคะ
ปอเทือง
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นดินแข็งนิดนึงภาคที่สองภาคนี้ก็จะปลูก
ใช่
ปรับพื้นที่ก่อน
ปรับพื้นที่ก่อนแล้วก็โรยเมล็ดปอเทืองกันอยู่นะคะตอนนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็หว่าน รอบๆสระค่ะ ใช้วิธีหว่านเอาคุณผู้ชมค่ะ เรา แดดแรง ค่ะ บรรยากาศรอบๆสระนะคะ บรรยากาศรอบๆสระ สองร้อย ไร่ค่ะ ที่เราจะกำลังพัฒนา
ครับ
มาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่นี้ท่านดอกเตอร์กฤษณะนะคะ
ครับ
วันนี้ท่านเรียกว่ามาเป็นผู้ให้ความรู้และก็ให้แนวทางในการพัฒนาใช่ไหมคะ
ครับ
พูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ
อะไรครับ
พูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ
อ่า อ่า สระน้ำสองร้อยไร่นะครับ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของชัยบุรีนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
เราตั้งใจจะเชื่อมโยงนักท่องเที่ยวจากกระบี่เข้าสู่สุราษฎร์ธานีที่นี่
ค่ะ ค่ะ
โดยมีท่านผู้ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ค่ะ
สาธิตสวัสดีเป็นผู้บริหารจัดการนะครับส่วนผมเนี่ยเป็นนักวิชาการที่เข้ามาให้คำปรึกษาและก็ทำงานร่วมกับชุมชนนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะคะ อันนี้ท่าน ท่านผู้ใหญ่นะคะ
ครับสำหรับไอ้ สระแปลงสองไร่นะครับ
ค่ะ
ผมเองในนามของหมู่บ้านต้องขอขอบคุณ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีซึ่งนำทีมโดยดรกฤษณะทองแก้ว
ค่ะ
และก็น้องๆวิศวกรสังคมคณะครูอาจารย์ สิ่งสำคัญที่สุดผมจะเปิดเป็นศูนย์ประสานงานแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
ทางจะดำเนินการโดยทางผู้ช่วยปัตวีประพันธ์ซึ่งเป็นผู้ช่วย แล้วก็จะเป็น จุดศูนย์กลางในการท่องเที่ยวของหมู่บ้านประสานหน่วยงานมาโดยตรงจะลงมาที่ผู้ช่วยปัตวีและเป็นตัวแทนของ
ค่ะ
พี่น้องหมู่ที่ห้ารวมถึงตำบลไทรทอง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่ได้
อะฮะ
ให้ความสำคัญและก็เป้าหมายก็คือตามที่ผมได้พูดกับดรกฤษณะว่า ผมมีแนวทางการดำเนินงาน ซึ่งต้องขอขอบพระคุณท่านดรที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเป็นอย่างมากนะครับที่มาช่วยผลักดันให้สระแปลงกว่าของเราไร่เป็นแหล่ง
ค่ะ
ท่องเที่ยว ของชุมชนโดยแท้จริงและก็ต้องกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านติดตามกันต่อไปนะคะ สถานที่เที่ยวแห่งใหม่ของชัยบุรีนะคะ นี่คือบรรยากาศของสระน้ำ สองร้อย ไร่นะคะ ที่อยู่ในหมู่ ห้า ของตำบลไทรทองนะคะ ตรงนี้จะเป็นแหล่งแลนด์มาร์คนะคะ หรือว่าจุดชมวิวค่ะนะคะ <laughs> แล้วก็มีน้องๆวิศวกรนะคะแล้วก็จะมีอ่านะคะชาวบ้านนะคะมาช่วยกันพัฒนานะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศไปเรื่อยๆคืนนี้เดี๋ยวเราจะค้างแรมกันที่นี่ค่ะค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะที่ สระ สองร้อยไร่ ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มกางเต็นท์กันแล้วค่ะโอ้โหมีแสงไฟนะคะ นี่บรรยากาศประมาณนี้เลย เนี่ย ดวงเล็กๆนั่นคือดวงจันทร์นะคะ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้เราจะมีปาร์ตี้เล็กๆกันค่ะ นี่เห็นไหม
ฮัลโหลแม่ มา ฮัลโหลพี่อ้นมีไมค์คลิปไหม ฮัลโหล ได้มาเร็ว แล้วเมื่อกี้แม่โทรมา
โอ้โหบรรยากาศ หัวค่ำเนาะ สวยมากค่ะ สวยมากสวยมากสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่คือบรรยากาศช่วงหัวค่ำนะคะที่ สระสองร้อยไร่ค่ะนะคะ ก็จะมีน้องๆเดี๋ยวเราจะมีอ่า มีปิ้งย่างมีปิ้งย่างช่วงค่ำค่ะ